ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาช้อปปิ้งกันนะคะเสบียงที่เรือร่อยหรอ <laughs> วันนี้เรามาที่ห้าง ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อว่า Festival Food นะคะ ก็ที่นี่ก็จะมี เหมือนห้างทุกอย่างค่ะ แล้วก็แฟนจะชอบมาซื้อที่นี่ นะคะ แล้วก็ดูซิว่า เราจะซื้ออะไรกันบ้างค่ะ น้ำมันก็หมดนะคะ แฟนบอกว่าให้ใช้น้ำมัน โอลีฟ ทำอาหาร เพราะรันบอกอาหารไทยก็ไม่ใช้น้ำมันนี้ทำกันก็ใช้น้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดอะไรแบบนี้ก็เลยต้องมาหาซื้อ ที่นี่นะคะ วันนี้จะเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ โอเค เดี๋ยวก็มาซื้อเนื้อหมู พวกแฮม พวก เนื้อบดอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วกลับบ้านกันเลยค่ะ